الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เรากำลังไป เราดอนนะทุกคน เดินเรื่อยๆเลย มันต้องมีการจองคิวใช่ไหม โอ้ดูทาง <laughs> มันยังไม่ชินนะ มันยัง นี่ โอ้ย ยาวมากทุกคน อีกไกลเลย โอ้สวยมากนะ เดินเรื่อยๆทุกคนเดี๋ยว เดี๋ยวรอไปใกล้ถึงก่อน เดี๋ยวรอไปใกล้ถึงเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกรอบนึงเพราะว่ามันอีกไกลเลยทุกคน ตอนนี้ก็แบบไอ้นี่มากนะ ไปทุกคน ตรงนี้คือที่ขึ้นคุตบะนะครับ เดี๋ยว ขึ้นไป คุตบะนะทุกคน แล้วก็ซ้ายมือตรงนี้ก็เป็น โบสถ์ท่านนบี คนเยอะมาก คนเยอะมากเลย เราต้องเดินไปเรื่อยๆ
السلام عليك
อัสสลามุอะลัยกุมยาอัยยูฮันนบีวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
اللهم صل على محمد وعلى آله كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين حميد مجيد.
อันนี้ใครเอ่ย
อบูบักรอบูบักร
อบูบา
السلام عليك يا أبا بكر الصديق
วะอะลัย กุม บารัก อิน
رضي الله عنه.
ลออัน สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงกว่าๆแล้วทุกคน มาก็ได้ละ ใกล้แล้ว เดินมา รอสแตนบายไว้ก่อน คนเยอะเหมือนเดิมครับ เนี่ย เหมือนเดิมแบบนี้ทุกวันนะ นี่ โอ้ สวยมากเลย วันนี้ก็วันจะจบวันที่สองแล้วนะทุกคน ก็หลังละหมาดเสร็จก็น่าจะเข้าวันที่สามแล้ว เพราะว่าปฏิทินที่นี่กับที่ที่ที่บ้านเรานะ มันไม่เหมือนกัน ที่นี่เขานับหลัง อ่า พระอาทิตย์ตกก็นับวันต่อมา แต่ประเทศไทยผมไม่รู้ว่ารับยังไงนะ ผมไม่รู้ว่า ผมไม่รู้ว่านับยังไง แต่มันไม่เหมือนที่นี่ ใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยว อันนี้ก่อนทุกคน หยุดก่อน กลัว กลัวจะโดนเจ้าหน้าที่นะทุกคน โอเค
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
สลาม
حي على
สวัสดีไม่ต้อง ตอนนี้ก็ละหมาดเสร็จแล้วนะทุกคน ระหว่างนี้ก็ไปขึ้นบนห้องก่อน ทำอะไรเรียบร้อยก่อนแล้วก็เดี๋ยวลงมาอีกรอบนะครับ ก็เดี๋ยวมีคลิปแยกนะครับมามีใน TikTok ด้วย แต่ YouTube อย่างเดียวมัน ไม่ได้นะ ต้องแยกสองทาง สองทาง TikTok กับ YouTube ก็ โอเคเดี๋ยวไปดูบนห้องดีกว่าไปเจอกันบนห้อง อ่าตอนนี้นะทุกคนตอนนี้อยู่บนแท็กซี่แล้ว ก็ เริ่ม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 
بسم الله. ها؟
นี่ครับ
هذا هو سعودي ولا؟
มาแล้วมาแล้ว ก็เบาๆหน่อย เดี๋ยวอาหรับเขาไอ้นี่นะ ก็แต่รถเขาเท่ดีนะทุกคนพวกมันเราอยู่ซ้ายมือ ฝั่งเราขับด้านขวา ก็ไกลอยู่นะ เงียบแล้ว เงียบมาก
ผมมาปีเดียวกับอนัสครับมา
อ๋อมาเรียนพร้อมกัน
โอ๊ย
นี่ก็จบจบกันไหม
เออ
อ๋อแล้วแล้วที่ไหนล่ะ
ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยนะครับ
อ่า
เจอกันที่นู่นครับ
ก็ไม่ไกลกันอันนี้ก็ไม่ไกลกัน
โอเคทุกคนตอนนี้เรามาถึงแล้ว ดูสนุกสนานเฮฮากันมากนะครับ ก็มีญาติผมนะเป็นรุ่นพี่ที่เรียนอยู่ที่มาดีนานะทุกคน อย่างนี้เลยทุกคนอาหรับ เข้าใจนิสัยเขา หาที่นั่งครับ ปกติ ไปจ้า ไป ไปนั่งที่ไหน เฮ้ย แล้วแต่ ดูครับ ก็ณขณะนี้ก็ ก็จะนั่งไหนยังไม่รู้นะครับ ก็เดี๋ยวรอตัดไปตอนที่เราหาที่นั่งได้แล้วก็นั่งได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ วุ่นนิดนึง ก็เดี๋ยวตัดไปตอนที่หา โต๊ะก่อนนะครับ ไป โอเคนะทุกคนตอนนี้เรา ก็ได้โต๊ะแล้ว แล้วก็มีอย่างหนึ่งมา มามามาดึงมาอีกรอบดึงมาอีกรอบ ดึงมาอีกรอบถ่ายวิดีโออยู่เนี่ย นี่ทุกคนเราได้กระบาบ กระบาบเนื้อใช่ไหม เอาไก่เหรอ โอเค กระบาบไก่นะ ก็ เอ้ยกินไปเลย อะไรนะคุณฟ้ามาคะนี่
ใช่ใช่
ดึงมันหน่อย คุณฟ้าที่นี่นะทุกคนไม่เคยกินเหมือนกัน พ่อค้าเขาก็บีบแตรไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ พ่อค้าอารมณ์ดีมาก ก็ตอนนี้ก็นั่งรอนะคนรอรอข้าวหมก รอข้าวหมกมา แบตจะหมดอ่ะ อ่ะลองชิมมา ขอชิมหน่อย มาลองชิม นี่ โอ๊ย <laughs> ปั่นผมอะ ตัวใจเลยโห พ่อค้าฮาแล้วก็อร่อย ทั้งฮาทั้งอร่อย อ่ะ อร่อย ไม่เห็นเลยนะ อ้าวเหรอไม่เห็นนะไม่เป็นไร หายอะไรอ่ะ ก็หายไปแล้วโชว์ไปแล้วไง โอ้กล้องมันในเนี้ยมันเป็นลายอ่ะ อ่ะเดี๋ยวรอข้าวหมกมานะทุกคนเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่ง เจอกัน รอข้าวหมกมา
นี่คืออะไร
กระบาบครับ นี่กระบาบไก่ นี่นี่นี่
อันนี้ไก่ย่าง ใช่ไหม
อร่อย ผมเจนปากเพราะว่าเคยกินแค่นั้นแหละ โอ้มาแล้ว
โหเลยเนี่ยตามหาเลย แต่ว่าเอานี่แหละกลับไป
ปลามาแล้วครับ นี่ดู ว้าว ดู ว้าว นี่กระบาบเนื้อครับ นี่กระบาบเนื้ออันนี้ที่ผมกินตะกี้คือกระบาบไก่ อ่ะช้อนมา ก็เดี๋ยว
นี่แหละเดี๋ยวเหลือแล้วเอากลับไปไปให้
ฮะ
ป่าอัดยังอัดยัง
ก็จะพูดทำไมอ่ะอัดอยู่เนี่ย
เอาเอาเอาใหม่เอาใหม่
กินแล้วนะ อ่ะอร่อยไหม
ช้อนแหม่มหายเหรอ
อร่อยไหมโตะ
อร่อยค่ะ
อร่อยเหรอ
อร่อยมากด้วย
มันมีข้าวสองสีเนาะ
ใช่
เท่ดีนะ
เราพูดทีแรกเข้าไปด้วย
ข้าวอร่อยมั้งอร่อยนี่ ก็เดี๋ยวขออนุญาตนะตอนนี้ก็ชาร์จแบตไปถ่ายไปเพราะว่าแบตจะหมดแล้วทุกคน แบตเหลือสิบหกกว่ากว่าโอเคเดี๋ยวมาเปลี่ยนใช้ไมค์ดีกว่าเพราะเสียงมันดังมาก เสียงมันดัง ครับ จริงปะ อ่ะนี่เงี้ยไกลไปอีก โอเค มาร้านแล้วไม่ต้องอาย เฮ้ยทุกคนตอนนี้ก็ มาละแต่ไม่หิว
เห็นหน้าเฟียปะ
นี่ทุกคนไม่หิวอ่ะ โคตรเสียดายของ กระบับ กินมาผมไม่หิวอะทุกคนมันมันไม่หิวจริงๆเว้ย ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเริ่มมืดแล้ว ฮะ การระหว่างนี้ขอเป็นภาพ timelapse แล้วกันทุกคนเพราะ แบตมันก็จะหมดแล้วเนาะอ่าขอ timelapse ดีกว่าแบบมันโอเคกว่า กินกันน่าสนุกเลยเดี๋ยวผมเนี่ยมันไม่ได้กิน ไม่หิว ไป timelapse ดีกว่า ไป โอเคนะทุกคนตอนนี้ก็กำลังเจรจาไป ดูเที่ยวตลาดกูบานะครับ ก็ยาวเลยตอนนี้ก็กำลังเจรจาเจรจารถกอล์ฟนะครับ นับนับเวลาเริ่มง่วงละ ก็แล้วรอดูนะครับว่าจะนี่เมื่อไหร่นะ ก็เดี๋ยวรอเขาเช่ารถเสร็จก่อนก็เร็วๆมาก ก็ตอนนี้กำลังไปมัสยิดกูบานะครับ ก็ถามถามบางที่เรียนแล้วบอกว่า ตลาด ตลาดกูบาเนี่ย บอกว่าบอกสองสองชั่วโมงกว่าทุกคนเดินถ้าเดินแบบ ตั้งแต่ต้นทางมาสุดทางอะนะสองชั่วโมง ก็มันเหมาะอยู่กับตลาดโอ้ยเออ ไป
يا من أتيت فزدت حبنا، أسعدتنا وجمعت شملنا، أنت هدية من الله لنا، بعد انتظارنا لك طول السنة، فيك السرور والهنا، حمدا لك يا ربنا. عيد سعيد، let's enjoy this happy day. عيد مبارك، come on let's celebrate. عيد سعيد، let's enjoy this happy day. عيد مبارك، come on let's celebrate, celebrate, let's celebrate. Allah Allah, thank you for this day.
Feeling so good, smiles and greetings everywhere. Eid Mubarak to everyone out there.
อ๋อมาจอดหน้านี่วะ ดิฟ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  ดิฟ กอบดิฟ คากอบดิฟ โอ้ถึงแล้วทุกคน นี่ โอ้ใกล้มากนะแต่ในกล้องก็ยังไกลเหมือนเดิม ในกล้องผมปรับเป็นกล้องกว้างนะที่ นี่ โหลเพื่อน ถึงแล้วเพื่อน โหล <laughs> แมวมันน่ารักกว่าที่ไทยอ่ะทุกคน ดูดิไปละ แมวดูน่ารักกว่า จริงๆ เดี๋ยวมีสุนัตละหมาดสองรอกาสนะครับ ก็มันใหญ่นะ ใหญ่มากด้วย ไป ไปเดี๋ยวเราเข้าไปเข้าไปดูในมัสยิดดีกว่าทุกคน ไป ขอเดินก่อน มันไกลอยู่นะ ไกลอยู่ ไป รอไปดูในมัสยิดกันดีกว่า นี่ครับทุกคนนี่คือภายในของมัสยิดกูบานะครับทุกคนถ้าใครอยาก search ข้อมูลหรือว่าอยากรู้ลึกกว่านั้นก็ลอง search Google ได้นะครับ ว่าความเป็นมามันเป็นมายังไงนะครับ นี่ก็คือภายในของมัสยิดก็ รับชมต่อครับ โอเคทุกคนตอนนี้ก็มาถึงห้องละ ก็ ไม่ได้เอาไอ้นี่เข้าไปถ่ายนะทุกคนก็เนื่องจากเจ้าหน้าที่นะทุกคน อ่า มันมันถ่ายไม่ได้นะทุกคนก็เลยต้องเอากล้องโทรศัพท์ถ่ายเข้าไปก็แล้วกัน ไม่รู้ อี พี เท่าไหร่นะ แต่ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย บาย